เอาให้มันชนะลูก เอาให้มันชนะลูก เอาเลย เอาให้มันชนะลูก ไม่ใช่อันนั้น นี่ นี่ไง เอาให้มันชนะไปเลย เล่นทุกวันค่ะอันนี้ ชอบมาก ไม่ใช่อันนั้นไง ไม่ใช่อันนั้น เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มันไม่ยอมตายสักที เห็นไหมน่ะ ดิ้นนะ ดิ้นอยู่นะ มันไม่ยอมตายสักที มันดิ้นอยู่นะ ดิ้นอยู่นะ เอาให้มันตายดิ ให้มันตายดิ ชอบมากค่ะตัวนี้ เป็นหม้อแปลงของคุณพ่อนอม ชอบมาก ชอบเล่นมาก เอาเล่น เอาไม่ว่าเลย ให้เล่น นั่นแหละ นั่นแหละ กัดมาเป็นอาทิตย์แล้วยังไม่ขาดนะ แต่อีกนานจะขาดแล้วเนี่ย ชอบ ชอบ เป็นการฝึกกรามนะ ใช่ที่ไหนแล้ว มันไม่ใช่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ ไม่ใช่นะ อันนั้นมันแข็งแล้วนะ ไม่ใช่นะ